แตก
สวัสดีครับผ
ทำไมมึงไม่งานโฆษณาล่ะครับ
ม
อืม โฆษณากดห้าทีแม่งแตกบุบบับบุบบับเต็มหน้าจอ
มาเจอกันอีกแล้วครับนี่
นี่เราเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนไม่เห็นแตกของเขาเลย
เห็นไหมครับผม หมอกนะครับผมหมอกเต็มหมดเลยครับ หมอกหมอก สิบโมงแล้วหมอกยังเต็มอยู่เลยครับผม บรรยากาศแม่สายนะครับ บรรยากาศแม่สายมองไปทางไหนก็มีแต่หมอกแล้วครับผมนี่
มากั้นละมั้ง ตัวแดงตัวนี้ก็สวยแล้ว
อยากสายกูอยู่ภายในหรือเปล่า
หืม
ไม่ถูกเรามันก็จะมีอะไรซื้อใหม่
มาแล้วมาแล้วมาเจอกันอีกคลิปแล้วครับผม
สามสี่ร้อยก็ถอนก่อน ไปเลย
ก่อนจะถึงที่ลงของนะครับ
เงินร้อยหนึ่งเล่นตั้งนานตั้งแต่ออกมานู่นเนี่ย ถึงไม่นี่
ก่อนจะถึงร้านลงของแล้วครับผมมาเจอกันอีกคลิปก่อนครับผม
หกร้อยหนึ่งจะหมดแล้วเนี่ย ร้อยสิบแปดบาทสิบเจ็ดบาท
เจอกันอีกคลิปแล้วครับ
เดี๋ยวทุยยังเล่นร้อยหนึ่งเล่นมาถึงนี่
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ผมเพิ่งเติมมายังไม่ถึงสิบห้านาที หมดแล้ว
หมอกควันนะครับไปไหนก็ใส่แมสไว้เลยนะครับโอ้
หมดแล้วบาท
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะครับผม มีหมอกเยอะจริงๆครับ มาแล้วมาถึงแล้วครับถึงแม่สายแล้ว ฝากไว้ด้วยครับผม กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบมะกรูด ขุดต้นมะกรูดใส่ไปเลยครับ นะครับนี่บรรยากาศนะครับ หน้าแล้งแล้วก็แล้งนะครับ ต้นไม้ก็เหลือแต่กิ่งก้านแล้วครับผม ต้นไม้ก็จะเหลือแต่กิ่งก้านแล้ว อ๋อทำไมต้นไม้นี้มีหลอดไฟด้วยอ่ะอ๋อ ทำไม ต้นไม้อะไรกลายเป็นหลอดไฟอ่ะโอ้โห
ไม้รถไฟ
มาแล้วครับผม มีไฟเลี้ยวกันหรือเปล่าครับออกมาครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วครับนุ่นมองไปท้องฟ้ามีแต่ มีแต่หมอกควันนะครับผม มีแต่หมอกควันนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
มันไม่เย็นนะครับมันร้อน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  มันร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับผม รถดับเพลิงวิ่งไปไหนไม่รู้ครับผม รถดับเพลิงวิ่งไปไหนไม่รู้แล้วครับผม
โน่โรงแรม
อ๋อมารดน้ำนี่แล้วครับมารดน้ำรดน้ำ มารดน้ำรดนำ
ถ้าซื้อ้ บอกว่าขนาด
มารดน้ำรดน้ำปึ๊บ
แต่ชอบ
มาแล้วมาแล้วจะถึงลานลงของแล้วครับผม ไป ไปไปไป ไปไปไป เย้ มาแล้วนี่ เขารดน้ำมันรดน้ำต้นไม้แล้วครับผม เอารดน้ำมารดต้นไม้แล้ว หน้าแรงเกินไปครับ มันมองไม่เห็นยอดเขาแล้ว
ที่พม่าที่พม่า
เนี่ยเกมอะไรไม่รู้
เขา
กดไปติดเมื่อกี้เนี่ยเกมอะไรไม่รู้
มาแล้วครับผมข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นเมียนมาแล้วนะครับ
โอ้ใบพัด
เนี่ยข้างหน้าก็เป็นหน้าด่านแล้วครับผมหน้าด่านแล้ว
มีตลาดหรือว่าวันนี้เต็ม
อันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
จังแล้วถึงแล้วจังแล้ว
ครับถึงแล้วพอดีเลย
มาแล้วมาแล้ว
ร้อยหนึ่ง เร็วมาก ตาชุยร้อยหนึ่งปั่นมาถึงนี่อ่ะ
ด้วยนั้น ไป
มันเจอเมื่อกี้ว่าไอ้แม่สายสี่กิโลเนี่ยผมเจอ้
มาแล้วครับมาแล วปึ๊บ
แล้ว
ไปไป เข้าซอยครับเข้าซอยเข้าซอยครับเข้าซอย ไปแล้วครับ นี่ละ เข้านี่นี่ละเลย
เงียบจัดเงียบจัด คนไปที่ไหน
วงเนี่ย
ของเยอะใช่ไหมไปข้าวใช่ไหม
แล้วก็ค่อยจะด่าเราคน
ห้าสามเจ็ดบาทโลแม่สาม เนี่ยเราซื้อในโรงแล้วอาจจะถูกก็ได้นะ
มาแล้วครับมาถึงแล้วถึงหน้าโกดังแล้ว อ้าวมอไซค์ลูกพี่มาจอดไว้นี่เว้ยเนาะ
น่ายืมไปนู่นเลย
มาครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ถึงแล้วเต็มหลังคานะครับเต็มหลังคาครับผม